สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิต มิ่งมงค
เดี๋ยวอาบน้ำก่อน
ล
ไม่อาบไม่ได้
จะไปไหน
เมาเกิน
ดูตัวชินี่
มามามา
ได้รถเข็นจะไปไหนเนี่ยเฮ้มีอ้อยด้วยไปไหนครับ
ไปคืนนี้นะมามา
โอ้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  อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน
นี่จะขี้ดินพวด
โอ้ยตกแล้วนานพาน่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เอา
ผ้าตกยังไม่รู้เลยมิ่งบอก
เก็บไปนะครับ
จกอีกแล้ว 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 <laughs> จกขา <laughs> จกขาอีกแล้ว โอ้ยดูแม่แม่
โอ้
โอ้ยจกดีจริงๆเลยเนาะมิ่งเนาะคุณนะคุณนะโอ้โอ้กินหมดกินเลย กินหมดเลย กินหมดเลย
เอ้ย อะ อะ
<laughs>
อ่าหมดเลย
อาบน้ำครับ อาบน้ำ เตรียมตัว
เดี๋ยว
ไปส่งเคอรี่ <laughs> ส่งเคอรี่ครับ ไปส่งอ้อยครับ
เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง เอาตกเข้าไปได้ไปแนวที่ต้องการ
โอ้โห ไม่มีผิดหวังวิ่งบอก
กระเป๋าใหญ่ๆสิตรงนี้โอ้ยนั่นรุดมือเลย
ไม่มีผิดหวัง
เดี๋ยววัดก่อน อ๋อเดี๋ยวได้นิดหน่อยเดี๋ยว ลุกก็ตูดกันเลย
เอากอดพ่อเหรอ เอาเอาไม่ถูกลูก ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ทุกวิเลยมิ่ง
เอา
ทุกวิเลย โอ้โห นั่นรุดแล้วกล้วยนั่น
บ่เอา
เอาไม่เอากล้วยจะเอาอะไร
เตียง
จะเอาแตงกวา โอ้โห
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกแดดกัน ขี้ดินออกก่อนขี้ดิน เอา
ดูดูดู
เดี๋ยว
ไม่ยอมไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมนะ เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
อืม อย่างว่ากินตลอดทั้ง
กล้วยไม่กินนั่นน่ะนะ
มา
ฮะ
เห็นของเสียบบ่กินกล้วย มาแกงมันเสียบเนาะ
ทำไมไม่ทำตึงๆล่ะ
มา
ฝั่งฝั่งขวา
มันตึงได้แค่นี้ไงมันใหญ่ไง ถ้ามัน
โอ้โห
ต้องยุ่มเขาไง
เท่ไหมครับ เท่ไหมครับ
ตึงได้แค่นี้แหละ
หนุ่มเคอรี่ ผู้บ่าวเคอรี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไปกันนะคะ
ของล่ำกัน ถือไปดิไป
ไปเลยไปเลย
ไป
โอ้โห ไปแล้ว ไปส่งใครเนาะ